สบายดีสบายดีพี่น้องเบิร์ดคุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเก้าสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวเก้าบ่ได้ถ่ายมันสาวลื่นถ่ายเองพี่น้องเอ้ย สาวลื่นสิไปหาหน่อไม้ยังบ่เห็นหัวเห็นห้องตอนนี้พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆบูป่าบูดอนนี่แหละพอบ่าวเก้าเพิ่น คาเวียกเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นไปอันก่อกำแพงพี่น้องเอ้ย ไปก่อกำแพงรับจ้างไอ้น้องบูป่าบูดอนเด้อพี่น้องเอ้ย พูดแหละเข้าไปป้าไปเลยมานำกันก็ได้ เพิ่นย่างก่อนไปแล้ว ท่านี่เด้อ <laughs> บ่เพิ่นเอาบ่ท่าอีก จะไปเด้พามานี่เนาะบ่เห็นหัวเห็นห้องก็พามาบัดนี่ ตายโลดบัดนี่ บอกก็บ่ได้มานำมันนี่พี่น้องเอ้ยสะลื่นมากับป้าแล้วก็กับ ลุงมาหาหน่อไม้ ก็คือว่า ลุงกับอ้ายของบ่เก้าเลยพี่น้อง ถ้าภาพสั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องไอ้สาวลื่นบ่ได้ถือไม้ขากล้อง สาวลื่นก็สิเมื่อยย่างในเว้าก็อย่าเมื่อยเมื่อยแน่ ว่าบูป้าบูดอนตอนนี้ก็ยังบ่เห็นห้วยหน่อไม้มาผิดทาง ท่านี่เด้อจะไปป้าเลยเด้อ <laughs> ย่างไว้แต่ผู้สาวก็ได้ ย่างซาซาท่านี่ บอกเพิ่นพาไปห้วยไม้วันนี้พี่น้องเพราะว่ามาผิดทาง พี่แหละเพื่อสิออกมาก็เลย จักเพิ่นไปใช่แล้วผู้ขับรถไทยก็เพิ่น เพิ่นไปหาเฮ็ดป้าเลย ผู้ใดเป็นเมียเอิ้นหาเพิ่นได้เพิ่นมาย้ายทางย้ายบอน
มันบ่มีทางไป
บ่มีทางไปบ่มีกอนไม้
มันหก
มีคนหาแล้วทางหน้านะคนหาลัดแล้ว บอกเรานะแม่ให้เราพาไปลงบนทางเคยลง
ไปไหนแต่สีไทยนะ พอนะไหมมันล่ะ
พูนหน้าตาสิคายปฏิยุอยู่พี่แห่งอยู่พุ่นแล้ววะเนาะ
มันเบิดไปบ่ได้เขาดูเห็ดชวนอ้อยจนเบิดหกมาหก มันบ่ฮอดหวยนะ เออเพียงปากคนน่ะก็มาเข้าบ่ได้
มีเสียงปากคนเขาว่าบ่มีทางไปบ่มีทางไปอยู่
จะไป มันปลูก เขาปลูกอ้อยนี่นี่แปลงอ้อยบางไงนะ
อ๋อจุ่มก็อยู่ได้น้อยพุ่นละจักแนงแหละ
สภาพไอ้ช่องหู
ลงป้าลงป้า
มีทางมีที
หลงป่า
ได้กินทั้งมิ่ม
ได้กินทั้งเว้ยบัดนี้ไม่แห้งเนาะ
ไปเอามาแต่ที่ไหน
จักเราเห็นนี่เขาจับกัดรถ
อ่าบอกค่ะ เขาไปเห็ด
โอ้ เห็นเลยจับกัดเลยจับไข่ออกมาเนาะใส่เบิ้งน้องห้องมิมนะ
กินน้ำกันนะแม่ติ
กินกิน
เนี่ย โอ้ย เฮียไหนไหม
บ่ยังไง
ไฟก็กินเนาะ
อ่ากิน
ใบดองก็พอเดียว
สบายดีเด้อลืมสบายดีถ้าเจ้าเลย
อืมสบายดี
นะ
อืม
เอ้ยนะกันผู้
บอมันเป็นนะในนาแล้วนะ
ลุงได้หน่อไม้สองแหนงสบายดีลุง
สบายดีสบายดี
บ่เห็นอันกอหน่อไม้ เจ้าพามาพิษแล้วบัดนี้ พอ
คนไปไปบ่ถึกป่าโอ้ย
ไปพิษป่าช่ำเนาะ
อืม
เฮาอายุคันสิไปลงนาอันเพชรสิไข่ก็ไปลงทางพุ่นเลย
อืม
อืมอยากใช่ก่อนละ
หวานนะ
กลับไปกลับมาตอนนี้พี่น้องสิฮอด
เจ๊
เที่ยงแล้วแหละเพื่อจะได้หน่อไม้
ใครดอกลูกลูกไงแล้ว
ลูกข่อยก็ใหญ่แล้วแหละลูกข่อยก็ได้
แต่ลูกน้อยพอให้คืออาแค่ มันอยากไปนมมันเคยอยู่แล้วไปเอาสิ
ใครก็บ่อยากเอาเนาะ
อืม
ว่าบ่มีทางลง
มันคาสวนอ้อย
คนมีเสียงปากคนหารัดเลยทั้งนั้น
เขาดุดบ่เลยมั้ง
แล้วปลาอ้อยน่ะมันโหกหกมันมีหนทางอย่าง เขาปลูกอ้อยกระโตในหมอง เด็ก
โอเคพี่น้องถ้าไปเบิ่งตอนหาหน่อไม้แบบนี้พี่น้องเอ้ย
น่าแค่ชีไข่แล้วนะเขาลง
ตอนนี้ก็เพิ่นสิพาใหญ่ทุ่งใหญ่ทางพี่น้องถ้าไปเบิ่งตอนฮอดกอหน่อไม้พุ่นแหละ
ก้อนไม้ละลาย
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสีฮอดห้วยหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามมะลิพี่น้องเอ้ยป้าดตัวข้าวนาเพิ่นงามมะลินี่ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยห้วยหาหน่อไม้ก็ ลงไปลุ่มพุ่นแหละ ข้าวงามมะลินี่ ข้าวงามมะลิพี่น้องป้าดตัว ทางที่ลงห้วยหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กินนี่ไปพิษทางเปลี่ยนทางใหม่มาบัดมาห้วยใหม่ อ้าเขาเพิ่นงามมาดิ
อ่ะคนท้าย
หาว่าอยู่มีหนทางคันหาว่าเลยมี ผักแว่นผักสะแงงน่ะผักแว่นงามดีป้าขามาเก็บเอาผักแว่น
เข้าแล้วนะตั้งงานหรือ
เข่างามมาดิ
เขาดำท่านผ้าท่านคนเขาดำมันช่วงนั้นน่ะ ช่วงเจ็ดงามได้
ว่านะแถวนี้มันจะไปอยู่
ตอนนี้กำลังย่างลงไปห้วยพี่น้องเอ้ยห้วยก่อนหน่อไม้พุ่นแหละ ทางสาวลื่นเคยหาประจำแทน
เนี่ยก็จะลงหุ่นอยู่กับต้นต้นต้นบวชนี่นี่ห้างมันคือที่วาง
เฮาก็ยังว่าอยู่หนทางสอดห้วยเอานะ จอดรถไถไว้เทิงนะย่างลงมาลุ่มพี่น้อง ว่าลุงเพิ่นจอดไว้อยู่เทิง โอ้ผักแว่นหนทางก็มีนี่ ผักแว่นกับแกงหน่อไม้แซ่บพี่น้องเลยนี่ ข้าวเพิ่นใกล้สิมานแล้วเด้อนี่
เออแต่ยังข้าวมัน ใช้แวนแล้ว อืมใช้แวนแล้ว
เด็กผักแว่นเด็กมีแต่หยอดงามๆเออค่ะขึ้นมาเขาสิเอาผักแว่นก่อน มักแต่ได้ผักแว่นกับแกงหน่อไม้
เอาแนวสูงได้เลยเนาะสูงสูงเบอร์
อ๋อผักแว่นปลาเตาเห็นไหมคะ
เอาคือ
ลายลิ
แล้วก็เจ้างามทำนี้แล้ว
ค่ะขึ้นมาเอาเนาะ
ตัวนี้
เอามากินกับแกงหน่อไม้
ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวมันประมาณสูงแบบนี้
เด้อหอดห้วยแล้วไผไผลงก็ลงเด้อบ่รับประกันไผเด้อบัดนี้ ไปทางไปทางมัน
รอได้ผมไปน้ำเจ้า
ก็บ่ให้ไปต้องถอยได้
ไปขี่คอเจ้าโลก
ตัวไฟตัวมันเด้อ <laughs> ก็หยอกเพื่อนพี่น้องเลย ไกลแล้วไกลชิมันห้วยแล้วบัดนี้ จับกล้องก็ปวดแขนพี่น้องเพราะว่าบ่ได้มีไม้ขากล้องลืมเอาไม้ขากล้องมา นี่แหละพี่น้องไอ้ปลาดอน ปลาหน่อไม้ผู้ หน่อไม้เหี่ยว ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดกอหน่อไม้พี่น้องเลย ไปรุ่นน้ำกันพี่น้องไอ้ว่าหน่อไม้สิออกลายซ้ำใดเนาะ ซาแต่เก้าสาวลื่นมาห้วยนี่บ่พลาดพี่น้องไอ้ได้เป็นกระสอบหน่อไม้ น้ำไหลอยู่บ่ในห้วยนี่เนาะ สาวลื่นก็สิบ่ได้ค่อยพาปานใดพี่น้องเอ้ย อ้าคือมีแต่ห้อยชอบมาแท้นี่ หน่อไม้ก็ได้ มีอยู่พี่น้องเอ้ยมีอยู่
มีกระตาก อืม
บอกแล้วเขาสิใส่น้ำกันกับเจ้าเลย
เออว่านี่แหละแต่ว่าสิไปนำกันกับเจ้าเขา
ดีหน่อไม้นี่
แยกกันกระต่ายแล้วอ่ะ
ไปน้ำปั่นนี่แหละ นี่จะเป็นหน่อไม้โจรอันนี้
เอาบนเลยนะเห็ดน้ำไม่โสกน้ำไม่โสก เออ
เออเออ ไปหั่นเลยเราไปรถเห็นก่อนหน่อไม้ใส่ไปรถถ้าประกันบ่ให้ลง
เออตาย ลงแล้วก็สิมาหาเอาใหม่เมื่อก่อนกินข้าวซะก่อน
เออ
กินข้าวอิ่มจะสิมาหาเอาใหม่นะ
<laughs> บอกเพิ่นพี่น้องไปบอกทาง ป้าเพิ่น
กินข้าวอิ่มจะสิมาหาเอาใหม่
เออ <laughs> ย่อแล้ววะ บอกแนว บ่อยากจากคันว่าเจ้าบ่อยากไปไกลเฮาก็ไปตามเฮาก็ได้
นี่
แมงบ่ต้องเอาดอกมันแมงนะ
คือเอา
น้ำห้วยก็ไหลได้อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้สิบ่เน่าซะบ่น้ำท่วมหน่อไม้นี่เนาะ กลัวที่สุดก็คือย่าน หน่อไม้เน่านี่แหละข่อยเคยมาหาตอนนั้นก็ได้หลายหน่อไม้แต่มีแต่อันเน่าๆ
มันท่วมเพิง อันนี้มันท่วมละมือ
ได้บ่ หัวได้ถามได้เป็นหัวบัดนี้
เดี๋ยวมาอัพ
<laughs> เพิ่นไปอัดพี่น้องก็ย่อไปน้ำกันเนาะก็ต้องได้อัดแหล้วเนาะ เพิ่นขี้อายเพิ่นเป็นชายเป็นชาวพี่น้องเอ้ย ว่าสิหา ผู้บ่าวประเทศนอกให้เพราะว่าย่านบาดนี่ย่านกล้องบาด ไปผู้ไปทั้งเทลาผู้
แม่นใช่ป่ะ
ก็ยังว่าไม่ตกบ่อึดเฮาก็เคยพาเจ้ามาอยู่เด้
ผมเอ็มแล้วก็เลยเอาพระลงมาเข้าไป
คือ
เอาเมื่อก็นั่งที่ชื่อ
ข่อยพลาดห้วยนี่ก็ไม่แห้งอยู่ดอก
เออ เขาเป็นผักแล้ว เดี๋ยวสิไปได้มัน
เฮาว่าขึ้นทางเทิงผู้เจ้าอย่างมาทางนี้ หมุนไปนี่ก็ได้ สายหมุนนะพี่น้องไปหมุนไปเลย ว่าบ่หมุนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้บ่หากันนวดนวดแท้ ทางสะลื่นนี่ยังบ่ได้หาหน่อไม้เด้อพี่น้องยังคาถือกล้อง ให้ป้าเป็นคนเอาได้หน่อไม้นี่ป้า
เจอสิลมก็ไปจัก
จังหน่อยสิให้เพิ่นจับกล้องให้สะลื่นสิจัดการเองพี่น้อง
เอาเอามาสิจับ
เพอเพิ่นบ่เพิ่นบ่ไหวนะ เพิ่นบ่ถนัดกับหาหน่อไม้ อ่ะให้เพิ่นจับกล้องให้จับเอง อาจจะลื่นจัดการนี่แป๊บเดียวเต็มกระสอบพี่น้องอาชีพเด้อนี่โอ้เน่าเห็นบ่นี่อันนี้แหละเน่านะ
เออ
สิได้นะ
ไม่ได้นี่นี่สามชิ้นเอา
เออให้เด้อบ่ลืมเจ้าของงาม โอ้ยพ่อ เอาแล้ว
ยากพี่น้องไม่จะปลายตัวนี้ อันตัวนี้โอ้ยตายตายมัน
เดี๋ยวฉัน มือกล้อง
มือกล้องก็สิล้มมานี่ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะแหละมันเน่ามาเยอะไปก็ไม่เพราะว่าอันห้าย่างตามห้วยพลาด
แห้งไป น้ำ
มือกล้องมันก็ล้มมันก็ตึ๊บ มาเด้อมาพี่เด้อ
ว่าตัวสูงก็คือเอาทำไมทิพย์
มีใช้อันเดียวนะ
อืม
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาก็เอาละ
โอ้คนชาวคือแนงเนาะทางนี้
เอาได้โอ้
ได้อันสูงนะบ่
อุ้ยนี่
เออโทษโทษ
ไม่ตอกอุ้ยดอกไม่ตอก
ไม่ตกนะ ถ้าถ้าอ่อนปลาเอ็นหัวสิเอาอยู่มั้ง ให้มันเอาผ้ามากระจางเอาใช่
ถือแล้วอยู่นำนั่นผู้ ผูกแหกอยู่ อืม
ตัดเอาตัดเอานะ
มาเอี้ยวพี่น้องเอาส่งมาเลยนี่
แต่แม่นี่ทำอะไร
โอ้เขาสิข้ามภาคนั่นสิข้ามย่านได้เด้บัด ภาคนี้น้ำไม้บ่ค่อยมีปานใดเด้ บ่มีน้ำไม้ไร่มีแต่น้ำไม้บง
อุ้ยน้ำลายบ่หันขามเลย ก็บ่ได้เลิกไปได้ดอก
บ่บ่ได้เลิก
แต่มันต้องได้ลุย มันเพิ่นสิลุยบ่ได้นะติ
เอาจางเอาจางเอาก็ได้มันไม่อะ แม่หมอเอ็ม นะ
ไป
อืมช้างเอาเอายังช้าง
นั่นแหละจังว่าเขาไม่เอาผ้ามาได้เหรอ
เจะสิปิดคลิป
ลงลงลงเสียมาทาง
เกือบเฮาอยู่ใส่นอบัดนี้แหละพี่น้องไอ้ผู้บ่นไป จะข้ามไปหาภาคนั่นได้ข่อยจักสิข้ามทางใด ค่อยข้ามอยู่พี่ไปข้ามหาภาคนั่นไป จะบ่ไปบ่
เราข้ามไม่ก่อน
ใช่มีคอนมาปะเออไปใส่คอน ป้าจะญาติหยัง คำบ่ใต้แล้วกลับมาพี่จ้ะ ฮะ กลับมาข้ามบนน้ำไหลพี่มันตื้นๆหนึ่งเด้ เฮาค่อย
เจ้ากาตายตายได้สักคน
เฮาค่อยข้ามตลอด
เจ้า ไปข้ามไปง่าย
ย่านหยังเจ้า ป้าได้หลายเลยเนาะทางทางป้านี่กับพี่น้อง
น้ำคือสิเลิกเนาะพี่นางเนาะ
เจ้าคือเอาแต่แนงน้อยแท้
ก็อยากแนงน้อย
ข่อยบ่เอาได้ข่อยแนงน้อย
อยากได้
ไปอาข้ามหาพักนั่นไป
นี่นะไม้ยามนี่ก็เป็นชื่อแล้วเนาะเพิ่นบ่เอา
ไปกลับ กลับไป
คือเดียวนะบ่เอาเลยฝาก
กลับไป
เป็นยางกำลัง
ที่สอง
คิวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อปัด
เพิ่นบ่ได้เอาเลย
กลับมานี่
เออ ข้ามบนภาคนั้นเฮาเคยหานะ ข้ามบนน้ำไหลนี่เลยนี่บนหินนี่เลย
เออไปก่อนไปก่อนกัน
โอ้ข่อยพลาดนี่ก็ตายแล้วหันข่อยไปก่อน ปลดเกิบเด้อ ป้าพี่น้องเอ้ยหนทางก็ได้สะลื่นพลาดนี่ก็พักกล้องแตกอยู่นี่เลยมันนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ป้าน้ำไหลพี่น้องคักอะไรนี่ น้ำไหลคักอะไรนี่ สะลื่นก็หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยโดดเด้าๆอยู่ยันล่มกับปานนั้น มาเด้อมาเด้อ
คือไปงานมานั่งเพื่อน
โอ้ ป้าน้ำไหลคักอะไรพี่น้อง
ตัวนั่นแหละ
ตาย
มีแต่แม่ให้ใจถูก
เบิ่งเบิ่งสิซ้ำเบิ่งเลิกอยู่บ่เถิน เออก็บ่ได้เลิกแต่เป็นหินพี่น้อง แต่ลุงคือสิบ่รอดดอกพี่น้องสิขอปิดคลิปก่อนจังสิข้าม เพราะว่าคำบ่ปิดคลิปนี่ยังข้ามบ่รอด สิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวข้ามไปข้างนั้นอย่างสิถ่ายไหมวันนี้พี่น้องจะมาจับแขนกันข้ามข้ามมาข้ามมาคอยรอดแล้วได้ <laughs> คอยรอดแล้วได้
เป็นเพียงอาแบบนี้ เจ้าก็ประพาสมาปะ ปะแป้งแล้วสิมาอยู่บ่หาภาคนั้นอีกทั่ว
ปะตาเอ้ยเจ้าหาอยู่ภาคนั่นเด้อ
จะมาได้สิเฮาได้สิเบิ่งดู
เออ
เด้ดิ
<laughs> เพื่อจิพานได้เนาะ บ่มาน้ำชุมเฮากะยา
แต่ว่าหาภาคเดียวหลายคนมันก็บ่ได้แล้ว
แม่นยามันบ่ได้แหละ จังว่าแต่เฮามาภาคนี้
จองไปเป็นผู้ชาย มีป้าอาบ่อาเพียง
เด้อหน่อไม้ พี่น้องเด้อหน่อไม้นี่สะลื่นสิฮักเอานี่ ไม้
นี่คือไปข้างใน
คุณเทิงคุณโบ
ขึ้นเทิงไปเลยอ่ะ ไม่ป้าเพิ่นมาเอา เด้อหน่อไม้นี่เก็บเอาหน่อยเด้อ เฮาฮักนะ ป้าแต่ผู้สิขับมาได้พี่น้อง ผู้สิผ่านพ้น เปียกไปเลยทางสายลื่นนี่ก็ได้ เฮ็ดกระบอกบ่แถวนี้เฮ็ดหยังน้อนี่
ประเทืองแบบนี้แหละอาน้ำเพียงแห่ น้ำไหลว่าจองพนบว่า ให้หัวติจับกันค่ะ ดอกมือ เคยบ่ได้น้ำเป็นเราน้ำเยอะๆมาบ่ได้ พวกเขา
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
พยายาม
เพื่อที่ได้หาง่ายก็
ให้หัวติดขึ้นมา
หก
จองตายเปล่าเขาว่า เขาห้ามไม่ปล่อยก็ได้มันดึงชาวบ้านมาปะ แล้วพึ่งใครพึ่งมันละว่าจะจอง
โอ้เด็ดหน่อไม้
กอดเจ้าเน่นพเน่น
หน่อไม้ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย ก่ออยู่สูงแบบนี้มันอาจจะบ่เน่าหน่อไม้ อยู่ต่ำแล้วแล้วมันสิเน่าพี่น้องเอ้ย หมุนเข้ามาเพื่อสิหักได้ ลำบากนี่
ตาอินนั่นเด้
ป้าทำไมเนี่ย
บุย่านดอกป้ายเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน
อืมคนละผ้าสวย
ว่าไหนฉันนั่นก็เอาประเด็น
ไปกับนายเดียไปเอาแล้วนะ ไปกับนายเดีย
เอารถเจ้า
จะว่าที่มีหรือเปล่าก็ขอมาตอนนี้
ได้มา มาขุดเอานู่นนี่สองนอน
จะพูดต่อ
ให้ป้าเพิ่นขุดพี่น้องสะลื่นค่ะถือกล้องน้ำไม้สองนอ ป้าจนเหือแตกเนาะเพื่อข้ามน้ำได้
จึกยันยันยาก ยันน้ำกับพ่อแห้ง
น้ำไหลกับน้ำแห้งเนาะ
อืม เดี๋ยวฝนจะตกว่ะ
ฝนตกห้ามโทรศัพท์เปียกแล้วเนาะ
หาตกจ้ะ
ที่ นี่พี่น้องมาไหม ที่นอนขาวๆได้นอนในดังจ้ะ ก่อนนอนก็ออกได้
อืม
ลุงจะเป็นไปทางใด
เออมันบลงดอกมันมันเคยไปเลยเทน
เออบ่ลงดอกอันลงนะ
มันคมพอพอหา
อืม มาเด้ออาเอ้ย บ่ลงดอกอาก็เคยมาตลอดนี่ เล่นหน่อไม้เหี่ยวของอันบางไงนะ
บ่มันกับมันบ่หก ไปที่ห้าก็ขึ้นมาเสือ
มันบ่หกคืออันทางเข้าไปเมื่อกี้นี่เนาะ
โมง อืม
ไปเมื่อกี้นี่ลงทางพี่น้องไอ้หกก็หกจนบ่เห็นอีหยังเลย
แม่
ปูป่าบูดอนไปเลย
เปิดที่ลง
สลื่นไปที่ถ่ายคลิปหาหน่อไม้หน่อมันนี่แหละลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเลยว่าทางบ่อเก้าเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
โอ้ตรงนี้มากก็มีเสียงเนาะ
ทางเฮือนเพิ่นนะเพิ่นอันนั้น
ห้าบริหก
ทางเฮือนเพิ่นอันก่อกำแพงเพิ่นเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิป อ๋อเอาน้อยใหญ่แท้นี่ ไปก่อนเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นอายกล้อง อ้าพังนั้นเพิ่นก็ฮักอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่พี่น้องเพราะว่ามานํกันหลายคน อยู่คนละพัง อันน้อยเพิ่นก็เอาได้เพราะว่าทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมีหน่อไม้ทั้งป้าพี่น้องป้าสะลึนสะลึนคันเห็นอันน้อยนี่อยากกายแล้วได้เอาแต่อันใหญ่
เก็บเดี๋ยวห้ามเจ้าพิงซักให้จ้ะ
ปิงมาแต่ซ้าย บ่มีดอก น้ำไหลทาดทาดปิงที่จับได้ เมื่อแกงตอนเที่ยงพี่น้องเก็บผักแว่นผักสะแงงมากินแซ่บแซ่บ น้อยก็เอาพี่น้องเอามาแกง มาเถิดมาเถิด ป้าเพิ่นสิใจเย็นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักใจเย็นนะเพิ่นหาเพิ่นอยากเอาคุณแหง เพราะสาวลื่นนี่อันน้อยเบียกเอาไปเลยเลย ใจฮ้อนหาหน่อไม้ เพิ่งใจฮ้อนเพิ่งใจใจเย็น เด้พี่น้องหน่อไม้ มันสั่นซับเอา
คลิปน้องแล้วพอสิสองก็นะ
ซ่อมเอา
ตัวบริเอาตอนก็ไม่ได้ผ่าน
เอาเอาพี่น้องเอ้ย เพราะทางนั้นก็เสียงอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่เนาะ แหนงมันก็เอาป่ะ เอารถเนาะเอาไปแกง
บ่มันมาแกล้งก็คือมันมันปรุงไว้เบิด อะไรมันลายอะไร มันปรุงมันเบิด
พี่น้องแหนงชำนี้ก็เอาแกงแซ่บ
อืมแรกหน่อยหลายคน
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวลื่นกับสิขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้เด้อพี่น้องเพราะว่า นาทีก็หลายนาทีแล้วเนาะพี่น้องสิฮอดสปายนาทีแล้ว ทางสาวลื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย แต่ต้นจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณา สุดท้ายนี้สาวลื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี